สวัสดีค่ะ มาดูต้นอสงไขยต้นแม่นี่เนาะ โอ้โห นี่ต้นแม่ ต้นลูกต้นนั้นเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ค่ะ แยกหน่อค่ะ
อ่า เท่าไหร่คะแยกหน่อ
หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาท สวยเลย
พี่ก็ว่าพี่ถึงว่าพี่เพิ่งจะเห็นว่าต้นใหญ่มัน
นี่แหละต้นใหญ่นี่เขา
มันสีแบบนี้นะ
ต้นใหญ่จริงๆมันต้องแดงกว่านี้นะคะแต่พอดีอันนี้มันไม่ค่อยโดนแดด
สีชมพู ใช่ อืม สวย นี่ต้น
ได้นะคะ
อสงไขยนี่
แล้วแล้ว
นี่เขาเอามาโชว์เนาะ
เอามาขายนั่นแหละ
ขายไหมต้นแม่นี่
ต้นแม่
อ๋อ
ราคาสูงหน่อยค่ะ
อ่า กี่พันล่ะ
หกพันค่ะ
หกพันเนาะ ส่งไปรษณีย์ไหม
ส่งค่ะ
ส่งเนาะ เบอร์โทรอะไรเอ่ย
ต้นแม่นี่กำลังมีหน่อนะคะ เห็นไหมคะหน่อเล็กๆโผล่มา
ไหนอะ
หน่อเล็กๆ
อ๋อ นี่ต้นต้นแม่นะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกพันบอก
ใช่ค่ะ
หกพันเนาะ
ต้นเล็กหนึ่งพันค่ะ
ต้นเล็กหนึ่งพัน ส่ง ส่งไปรษณีย์ไหมคะ
ส่งค่ะ
มาบอกเบอร์โทรเลยค่ะ
ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
หกสองสี่
หกสองสี่
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง คุณอะไรคะ
คุณตาค่ะ
คุณตา
ค่ะ
อ่า คุณตานะ ใครสนใจเนาะ เบอร์โทรอยู่ตามนี้ แล้วก็โทรได้เลยนะคะ
มีหลายชนิดนะคะ
ส่ง ส่งไปรษณีย์ค่ะ มีหลายอย่างนะคะ
นี่นะ ที่สนใจต้นนี้นี่องค์หญิงใช่ไหม
อันนี้องค์หญิงทอทอฝันค่ะ
ต้นต้นเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่า ยังไม่ป้ายไง องค์หญิงทอฝัน
มันจะป้ายไหมคะลูก
ไม่บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้แม่เขาป้ายไหม
แม่เขาก็ไม่แม่เขาน่ะป้ายค่ะ ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆ
โอ้
แต่ว่าตัวเขายังไม่ป้ายเลย
อืม
แต่ว่าแต่เขาสีเขาจะเปลี่ยนไหมสีนี้ตลอดไปหรือเป็น
สนสนไหม
ก็ถ้าโดนแดดจะสีแดงค่ะ แต่นี้ไม่ค่อยโดนแดด
อ่า ที่เรา ที่เรานี่ไง ที่เราถ่ายร้านนั้นน่ะ ที่เขาป้าย จะมีชมพูละเลื่อ แล้วก็สีแดงเข้มน่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ใบเขาก็เงางามนะ
น่าเองไปสนใจว่าต้นใหญ่
อืม แล้วจุดๆอะไรล่ะนี่ จุดๆแดงๆนี่
มันยาวเนาะ ทางไหนคะ
ลูกไม้
ลูกไม้บ่
อันนี้ลูกไม้ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
อันนี้นาราประกายเพชร
อุ้ย ทำไมเหมือนศิลาหุ้มทองจัง
เหมือนมากเลยค่ะ
เนาะ แยกไม่ออกเลยนั่น
แต่ชื่อนาราประกายเพชร
ต่างกันยังไงเนาะนี่ นี่จอมทัพใช่ไหม
ลูกไม้ค่ะ มีบอนกาบนะคะ มีแข้ง
เอาเหรอมีแข้งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
ประกายเพชรเท่าไหร่นะประกายเพชร
้
พันห้าค่ะ
อืม
ไม่ใช่ถูกถูกเด้
แพงอยู่ นี่อะไรใบ
อันนี้บัวหิมะค่ะ
ทรงนี้
สวยมาก
อ๋อ บัวหิมะ
อันนี้เกาเกตค่ะ เกาเกตแยกหน่อ
ปอกเกตยังไม่ ยังไม่ด่าง ยังไม่ป้ายอืม
ยังไม่ด่างค่ะ
อันนี้ล่ะ เพชรเจ็ดสีไหม
ใช้เป็นสีค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยค่ะนี่แม่ค่ะ
อุ้ยทำไมหวานแท้ เพชรเจ็ดสี
ต้นเล็กต้นละร้อยค่ะ
เพชรเจ็ดสีไม่ด่าง
ไม่ด่างค่ะ
โอ้ สวยเนาะ นี่ต้นเล็ก อันนี้ทำไมเหมือนบอนกาบจัง
อันนี้เทพอักษราค่ะ ลุ้นด่าง
อ๋อต้นเท่าไหร่ต้นละร้อย
ต้นละร้อยเหมือนกันค่ะ
ต้นไหมล่ะ
ส่วนมากสะสมเท่าไหร่อะคะ
ถ้า ถ้าไม่ด่างก็ต้นละนี่ ต้นละร้อยไปลุ้นด่างเอา
ค่ะ
แต่บอกไม่ได้ว่าจะด่างตอนไหน ไม่
อันนั้นหยกจักรพรรดิค่ะ
ไม่ทราบ
อุ้ยมีน้องมาด้วยอ่ะ
ใช่ไหมที่ที่สนใจนี่นะ
เอาเลย เดี๋ยวก็ว่ารู้อย่างนี้เอามาแล้วอะไรประมาณนี้อย่าให้เสียดาย
อยากจะรู้มันจะมันจะเป็น
ถ้าลดได้เหลือสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อ่า ต้นสูงต้นสูงขนาดนี้น่ะ ทอฝัน
ชอบ
ทอฝันราคา
แต่ก็หนูก็ขาดทุนเลี้ยงมาตั้งนาน
ราคาแรงอยู่เด้ทอฝันน่ะ
อันนี้
มันใหญ่แล้วอะค่ะ มันไม่ได้
มันใหญ่ป้ายนะ ถ้าป้ายถ้าด่างนี่คุ้ม
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบ
แต่ใบเขาสวยเดี๋ยวมันก็จะแดง
มันก็คงไม่ป้ายหรอกมันโต
มันไม่แน่มัน
แต่มันก็สวยนะคะ เอาเวน
มันใบเงางาม
ต้นใหญ่
ไม่สนต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ก็ต้องหกพันเนาะ
ต้นนี้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
หกพันเอาไปขายได้อีกเด้
แต่เลี้ยงจะไม่โตอีกเป็นไร
สวยจ้ะ
หมดหลายตังค์แล้วดิ
ได้กี่ต้นละ
เดี๋ยวเราจะเอาเอาต้นนี้ไปลองเลี้ยงดูมันต้นใหญ่แล้ว
อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเป็นลูกไม้
อืม นี่นะเขาชอบอันนี้นะ
อันนี้เอาไหมคะสี่ห้านะคะ
ก็สี่ห้าแล้วก็สี่
สำหรับคลิปนี้เนาะถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ